สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับทางช่องดูเพลินสบายสบายนะครับเหมือนเดิมและเช่นเคยไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ จะมาตามหาเหรียญรับซื้อเหรียญนะครับซึ่งในคลิปวิดีโอนี้ผมให้เหรียญละ เป็นคู่เลยนะครับคู่ละ ห้าหมื่น บาทกันเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญชนิดราคาหนึ่งบาทนะครับ ภาพที่ผมได้ขึ้นให้ชมอยู่ณตอนนี้ทางหน้าจอ คือทางด้านหน้าของเหรียญ ชนิดราคาหนึ่งบาทในสมัยรัชกาลที่เก้านะครับ แบบพระเศียรเล็กและก็แบบพระเศียรใหญ่นะครับที่ผมจะมาตามหารับซื้อในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็อยากจะขอให้ใจเย็นหน่อยนะครับชมคลิป จนจบคลิปหน่อยนะครับ จะได้หามาขายได้นะครับ ซึ่งในคลิปวิดีโอนี้ก็ถือว่า ให้ราคาที่แพง นะครับ แพงมากนะครับ นั่นก็คือเหรียญ หนึ่งบาทปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดและก็ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสองนะครับ แต่ว่า ดูแค่ปีพศแล้ว ไม่พอนะครับ มีจุดดูนะครับ เพราะว่าเหรียญหนึ่งบาทสองปีพศนี้มีทั้งแบบไม่มีราคาเลยนะครับและก็แบบที่ผมตามหานะครับ ซึ่งแบบที่ผมตามหาอยู่นี้นะครับ เป็นแบบที่ พูดกันว่า มีการค้นพบเจอจริงนะครับตามที่ผมเคยได้ยินได้ฟังมาที่ผ่านมานะครับผมก็อยากจะได้เช่นกันนะครับ จึงมาประกาศรับซื้อนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ แบบที่มีราคาแพงในเหรียญหนึ่งบาทปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดและพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสองเป็นแบบไหนนะครับต้องเป็นแบบนี้นะครับ มาดูปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดก่อนนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนั้นต้องเป็นแบบพระเศียรใหญ่นะครับ เห็นไหมครับ ต้องเป็นแบบพระเศียรใหญ่และแม่เหล็กดูดไม่ติดนะครับ นี่ก็คือปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดที่มีราคานะครับเป็นแบบพระเศียรใหญ่และแม่เหล็กดูดไม่ติดนะครับ และมาดูปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสองบ้างนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสองนั้นต้องเป็นแบบพระเศียรเล็กและแม่เหล็กดูดติดนะครับ อย่างงงนะครับอย่าสับสนนะครับปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสองต้องเป็นแบบพระเศียรเล็กและแม่เหล็กดูดติดนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพแบบมีราคาทั้งแบบ พระเศียรเล็กปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสองแล้วก็แบบพระเศียรใหญ่ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดให้ดูเลยนะครับแบบที่ผมจะรับซื้อนะครับเห็นไหมครับต้องเป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งสองปีพศนี้นะครับเป็น ช่วงเปลี่ยนถ่ายระหว่างแบบพระเศียรเล็กมาแบบพระเศียรใหญ่นะครับก็เลยมีการผลิตผิดบล็อกนะครับ ตามที่ผมเคยได้ยินได้ฟังมานะครับว่ามีการค้นพบเจอจริงนะครับ เกิดขึ้นกับ เหรียญหนึ่งบาทปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดและก็ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสองนะครับ เพราะปกติแล้วนะครับถ้าแบบไม่มีราคานั้นนะครับ เหรียญหนึ่งบาทปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นั้นจะเป็นแบบพระเศียรเล็กและแม่เหล็กดูดไม่ติดนะครับ และก็ปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นั้นจะเป็นแบบพระเศียรใหญ่และแม่เหล็กดูดติดนะครับ แต่ว่า กลับกันเลยนะครับ แบบที่ผมจะมารับซื้อนะครับ ปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นั้นเป็นแบบพระเศียรใหญ่และแม่เหล็กดูดไม่ติด ส่วนปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เป็นแบบพระเศียรเล็กและแม่เหล็กดูดติดนะครับ ถ้าว่ามีนะครับ ถ้าว่าเหรียญไม่ผ่านการใช้งานผมให้คู่ละ ห้าหมื่น บาทนะครับ แต่ถ้าว่าเหรียญนั้นนะครับไม่ใช่ผิวเดิมนะครับ เป็นเหรียญผ่านการใช้งานนะครับ แน่นอนครับราคาก็จะลดหย่อนลงมาตามสภาพความสวยของเหรียญตามความคมชัดของเหรียญตามลำดับนะครับ ถ้าว่ามีหรือว่าสงสัยว่าใช่หรือเปล่านะครับ ก็ ส่งรูป มาทางนี้ก็แล้วกันนะครับ นี่คือ ไอ ดี ไลน์กับผมนะครับ